สวัสดีครับผมบัวขาวครับเขาที่ นัดกันไว้ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ไปก็ขอโทษขอโทษ เพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องที่ที่ที่ผมได้สัญญาไว้แต่ว่าครั้งนี้วันที่สิบแปดนี้เดือนพฤษภาคมนี้เจอกันแน่นอนครับว่าผมจะไปหาจะไปสุราษฎร์แน่นอนเพื่อนๆยังเจอกันครับมั่นใจครับว่าครั้งนี้ต้องไปได้ให้ได้ครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยอัด แห้งเลย โอ้ยแห้งเลย เคยช่วยอะไรเลย